สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับกับสูตรเลขบนนะครับที่จะลงให้พิจารณาดูนะครับก่อนที่จะ สรุปนะครับเป็นภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับก็จะมีหลัก10 2สูตรเทียบชนนะครับชนกันที่ตัวเดียว หลักหน่วย2สูตรเทียบชนชนกันอยู่2ตัว จับคู่ชุดก็ได้2คู่ชุดนะครับ ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมามันจะตรงกับรางวัลที่ออกหรือไม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี่ของใครของมันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนของหลัก10นะครับ2สูตรเทียบชนงวดแรกชนกันที่เลข7กับเลข0นะครับรางวัลที่ออก978หลัก10บนนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลข7ชนกัน9กับ1นะครับ เลข9เข้ามา ชนกันที่เลข9ตัวเดียวนะครับเลข9เข้ามา ชนกันที่4กับ6นะครับ เลข4เข้ามา ชนกันที่เลข5นะครับตัวเดียวนะครับ ออก252ชนกันที่เลข9กับเลข1นะครับเลข9เข้ามา ชนกันที่เลข0นะครับตัวเดียวนะครับกับรางวัลที่ออก706นะครับอันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของทั้ง2สูตรนะครับเทียบชนกันก็จากงวดที่ออก978นะครับ เรามาดูสูตรนะครับ สูตรนี้ เข้ามาก่อน1งวดนะครับกับสูตรที่2ที่จะเอามาเทียบชน งวดแรกนะครับ3บวก0บวก9เป็น12เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ2 3 4 5 6กับรางวัลที่ออก4 6นะครับหลัก10บนนะครับเลข4 7 8 9 0 1นะครับเลข7 9 0 1 2 9 0 1 2 3นะครับ เลข9นะครับเข้ามา89012เลข9เข้ามา3 4 5 6 7เลข4เข้ามา2 3 4 5 6เลข5เข้ามา90123เลข9เข้ามา6 7 8 9 0เลข0เข้ามา ของงวดนี้นะครับ9บวก6เป็น15 15บวก5เป็น20ได้เลข0นะครับเพิ่มไปทีละ1แต้ม2 3 4ทั้งหมด5ตัวนะครับสูตรนี้17มค69นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลัก10เลขหน้าครั้งที่1นะครับ มาบวกด้วยหลัก10เลขท้ายครั้งที่2แล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2สูตร ที่2นะครับ สูตรนี้เข้ามาทีหลัง1งวดนะครับ เป็นตัวเลข3ตัวนะครับงวดแรก7บวก2เป็น9 9บวก8เป็น17 17บวก8อีกเป็น25ได้เลข5ตัวแรกเพิ่ม2นะครับได้เลข7 7เพิ่ม3นะครับได้เลข0เอาตัวท้ายนะครับ570นะครับ รางวัลที่ออก978นะครับเลข7เข้ามา914นะครับเลข9เข้ามา469เลข9เข้ามา469นะครับเลข4เข้ามา570 914 025เลข0เข้ามา ของงวดนี้3บวก7เป็น10 10บวก8เป็น18 18บวก8อีกเป็น26ได้เลข6เพิ่ม2นะครับได้เลข8 8เพิ่ม3ได้11เอาตัวท้ายก็คือเลข1นะครับ17 มค69จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งหลัก10บนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหมื่นนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้า ครั้งที่2แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้ง ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับ2สูตรนี้ ตัวเดียวที่ชนคือเลข1นะครับ1ตัวเดียวเพียวๆ17มค69นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชม ลองวิเคราะห์ดูนะครับ เรามาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย สถิติเทียบชนจากงวดที่ออก696นะครับงวดแรกนี้ชนกันอยู่2ตัวนะครับ6กับ9เลข6เข้ามา ชนกัน98 892นะครับเลข8เข้ามา ชนกัน145ออก145เลข5นะครับหลักหน่วย ชนกัน1กับ2ชนกันที่เลข5ตัวเดียว ชนกัน3กับ6เลข6เข้ามา เรามาดูสูตร นี้เข้ามาก่อน1งวดนะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออก978งวดแรก7บวก0บวก0ได้7ลบ1นะครับตัวแรกเหลือ6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้10เอาตัวท้ายนะครับทั้งหมด5ตัว7 6 8 9 0นะครับหลักหน่วยบนนะครับเลข8เข้ามา7 6 8 9 0เลข6เข้ามา9 8 0 1 2เลข8 2 1 3 4 5 1 0 2 3 4เลข2 4 3 5 6 7เลข5เข้ามา4 3 5 6 7นะครับเลข6เข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้3บวก6เป็น9 9บวก6เป็น15ได้เลข5ลบ1นะครับตัวแรกเหลือ4 4บวก2ได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 5 4 6 7 8 17มค69จะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักหมื่นแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่2 2ครั้ง สูตรที่2นะครับ8บวก8เป็น16 16บวก5เป็น21 21บวก5เป็น26เพิ่มไปทีละ3แต้ม6 9 2 5นะครับ หลักหน่วยบนนะครับเลข6เข้ามา9 2 5 8 5 8 1 4เลข5 2 5 8 1เลข2 9 2 5 8 3 6 9 2ของงวดนี้6บวก8เป็น14 14บวก5เป็น19 19บวก5อีกเป็น24นะครับได้เลข4เพิ่มไปทีละ3แต้ม7 0 3 4 7 0 3 17มค69จะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับ เลข4เลข7เลข0เลข3ไม่มีนะครับชนกันอยู่2ตัว4กับ7 17มค69หลักหน่วยบนนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับเราลองมาจับคู่ดูนะครับกับหลัก10นะครับ หลัก10ตัวเดียวที่ชนก็คือ เลข1นะครับ หลักหน่วย4กับ7จับคู่ก็1 4 17 นะครับ2คู่ชุดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ ถ้าดูจากภาพรวมเลข1เด่นนะครับในหลัก10นะครับ ถ้าในหลักหน่วยก็เด่นทั้งคู่นะครับ เลข4เลข7แต่ว่าเลข4จะเด่นกว่านะครับ และก็สูตรเลือกคู่คี่ได้เลขคู่นะครับก็มองว่าคู่14นะครับน่าสนใจ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับในชุดนี้ เดี๋ยวจะรวบรวมสรุปนะครับเป็นภาพรวมเป็นชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ